ประเทศไทยเป็นดินแดนที่มีความรุ่มรวยทางศิลปวัฒนธรรมและประเพณี อีกทั้งยังมีจุดเด่นด้านพหุวัฒนธรรมที่หลอมรวมคนหลายเชื้อชาติและศาสนาไว้ด้วยกัน โดยในแต่ละภูมิภาคทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคใต้และภาคอีสานก็จะมีประเพณีไทยท้องถิ่นของตัวเองที่สะท้อนถึงรูปแบบความเชื่อวิถีชีวิตและอัตลักษณ์เฉพาะตัวประเพณีสี่ภาคของไทยมีอะไรบ้างบทความนี้รวบรวมมาให้แล้ว เปิดความหมาย ประเพณีไทย หมายถึงอะไร ประเพณีไทยคือขนบธรรมเนียมอันดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาสะท้อนถึงความเชื่อวิถีชีวิตภูมิปัญญาศาสนาภาษาและวิถีการดำรงชีวิตของผู้คนในพื้นที่ประเทศไทย แม้ว่าการแบ่งภูมิภาคทางภูมิศาสตร์อย่างเป็นทางการของประเทศไทยจะเป็นออกเป็นหกภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้แต่หากแบ่งภูมิภาคแบบกว้างๆตามกลุ่มวัฒนธรรมแล้วก็สามารถแบ่งออกเป็นสี่ภาคได้แก่ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้โดยรวมภาคตะวันออกและภาคตะวันตกอยู่ในภาคกลาง อีกทั้งมีบางจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางตอนบนที่ถูกรวมเป็นภาคเหนือ ซึ่งจะทำให้เห็นภาพรวมของประเพณีและวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันของพื้นที่เหล่านั้น